อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนี่วันนี้ นำเหนอเมนูอะไรนะพี่ยิ้ม
ไก่ต้มมะแขวน
ฮะ
ไก่ต้มมะแขวน
ไก่ต้มมะแขวนนะพี่ยิ้มจัดให้ อันนี้คือเครื่องที่มีอันนั้นเนอะโขลกพริกมะแขวน
มะแขวน อืมใช่
ฉุนหอมเพื่อนๆ เตาถ่านบ้านๆเลยครับ เราทำกันที่บ้านจันเอกนะ เจ้าของบ้านยังไม่มาเลยเราบุกมาแล้ว นะ อืม
เตรียมหอมหน่อยละ
กระเทียมเจียวกับน้ำเหมือนนะพี่
น้ำมัน
น้ำมันอ๋อ
อืม นิดเดียว ถ้าไม่ใส่เดี๋ยวไหม้
อืม เอาจัดไป
หอมแล้วเริ่มหอมแล้ว
อืมอืมหอมเนาะ
เดี๋ยวใส่นี่หอมอีก
เตาใช้เป็นเตาถ่านนะ
อืม
ต้มพวกต้มตุ๋นอะไรเรื่องเตาถ่านนะ
อืม
เอาครับเพื่อนๆต่อไปใส่มะแขวน อืม หอมว่ะพี่โอ้ยติดความนะฮะไก่เราสับไว้ไก่หนึ่งตัว กับพริกร้อยไร่ <laughs> อืม ก็เมนูนี้เดี๋ยวเรามี เครื่องเทศชนิดพิเศษ ฝรั่งออสเตรเลีย นะฮะ
จัดไป
<laughs> เดี๋ยวเราใส่ฝรั่งออสเตรเลียด้วย ชุ่มคอ นาน เอาพี่เรามันต้องทำอย่างนี้ให้มันซึมเข้าเนื้อใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ หอมเครื่องเทศเนาะ
อืม
แล้วเราต้องต้มนานไหมให้ยุ่ยอะพี่
ชั่วโมงกว่าแล้วชั่วโมงกว่า
ในเครื่องเทศนะมีอะไรมั่งอะพี่
เอานี่ก่อน ข่า ตะไคร้ใบมะกรูดหอม
อ๋อตามสเต็ป
กูใส่ทีหลัง
อืม อย่างนี้
ใส่น้ำได้แล้ว
โอ้ เราพอคลุกเคล้าเข้ากันแล้วเราค่อยใส่น้ำ
อืม
ตุ๋นไว้ เดี๋ยวเลย เอกยังไม่มาเลยนะ ครับ ไอ้ต้มไก่ลองต้มดู ครับ เนี่ยเราใส่น้ำ เอาแล้วใส่พอขนาดไหนเยอะไหมพี่ พอต้มท่วมแฉะๆเงี้ย
อืม
อืม แล้วพออันนี้คือผักไผ่นะที่มีกลิ่นหอมเนาะ
ใช่ใช่
หอมมากเลยอันนี้ผมชอบเลย เอาไว้ใส่ตอนรอตอนเดือดก่อนนะ
อืมเดี๋ยวแล้วใส่
อ๋อใส่เหมือนพวกแทนกะเพราโหระพาไปอะไรกันนะพี่
ใช่ใช่ใช่
อ่าทีนี้เราก็
ชูรสขึ้นมาหอม
ปิดฝาไหมพี่ ฝาปิดเลย บับเอาละคราวนี้ก็รออย่างเดียวเพื่อนๆ
อืม
อืมไฟแดงๆ เดี๋ยวรอชมครับ นี่เดือดแล้วแล้วก็นี่ฮะเราใส่เรียบร้อยแล้ว นี่
ทำไมครับ
ทีเด็ดตัวเนี้ย ฝรั่งออสเตรเลียนี่ผักไผ่ตามอือหือ
ยายที่อยู่ต่อไป
จัดไป หอมลืมเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคราวนี้เราก็
มะกรูด
โอ้ใบมะกรูดแหมหอมเครื่องเทศถึงๆเพื่อนๆ
ไปไหนไหม
จัดไป
น่าจะมีงานนะ
เอากระทะแม่ผมหน่อยดิ
พี่กด กดไป โอ้โห
ถูกแล้ว
เชฟยิ้มจัดให้
ฝากเขาก็อยู่
อือหือคราวนี้เราก็รอมยุ่ยนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
โอ้โหนี่ดูน้ำนี่นัวมากเพื่อนๆ
ได้เอาตัวเลี้ยงหนู ตัวกลำเนี่ยเลี้ยงหนู
ดมกินดมกินก่อน
ใส่กระทะลอยดิ
ก็เมื่อวานไปให้ลุงเดิน
หอม
สงสัยเขาต้องอยากกิน
อืมแล้วก็ใส่
น้ำแบบน้ำมันมันต่ำอ่ะ
นี่ รสดีใส่ไปแล้วนะครับ อืมทีเด็ด
เอามา
อืม
แล้วใส่อุโมงค์วิ่งได้อ่ะ
นี่ทานก็ยังแรงอยู่นะครับเพื่อนๆ
หนัก
อืม
หนักหน่อยหน้า
หอมหอมเครื่องมันอ่ะ เราก็รอมันเดือดก่อน สักพักกันแหละ แจ๋วเลย
เนื้อหวานนะ
อือหืออันนี้ก็ ใส่มะขามเปียกด้วยอ่ะพี่
ใส่ดิ
ฮะ
ก็เหมือนต้มยำมาแหละ
โอ้ เราแช่ไว้ก่อนแล้วเค้นน้ำใส่มัน
อืม ใช่
อืม นี่นะครับ อยู่บ้านนอกก็ดีนะครบเครื่องเลยนะนะหาได้หมด
อืม
อันนี้เป็นถ่านเตาที่สองนะครับเตาแรก มอดไปแล้วเดี๋ยวนี่พัดลมเป่า นี่คือเตาที่สอง เฮ้ยบอมไม่เป่าให้นั่นไปอีกแล้วตีติดไปเลยโอ้โหเป่าลงล่างก็เข้าหน้าแข้งเลยดิ จัดไป อือหือ
ห่านมันโดนฝนเหรอ
ฮะ ด่านโดนฝนแล้วถ่านก้อนมันเป็นฝอยด้วยบอม อ่ะอันนี้ถ่านคุแล้วก็ตั้งใหม่อีก นี่นะ ไกลแล้วนะ
อะไรวะเนี่ยเขียวๆเนี่ย
ไอ
ผักไทย
ฝรั่งออสเตรเลีย
นั่นเอง
มาแล้วเพื่อนขั้นตอนต่อไปใกล้แล้วใกล้ได้กินกันแล้วนี่น้ำมะขามที่เราแช่ไว้นะครับ อือดูสีก็รู้ว่า นัวแค่ไหน
จะให้เราก็สายใบอ่อนไปด้วยเลย
โอ้ย
แต่น้ำหอมแล้ว
จัดไป
น้ำได้แล้วกลิ่นหอมเริ่มเลย
มันจะหอมจริงพี่เนาะหอมเครื่องเทศเนาะ
อืม
แหมแต่จานเล็กยังไม่มาเลยฮะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวต้องรอจานเล็กมา
เราค่อยๆเติมเปรี้ยวไปเดี๋ยวเปรี้ยวมันรักมันก็นั่น
ปิดไว้
อย่างเดียว
อ่ะสุกแล้วนะครับผม
อืมนี่
นี่โอ้โหดูควัน
ตัวไหนมา
แต่ความตีตามอีกไก่ทั้งตัวนึงไปหมด
พอแล้ว
โอ้ยเยอะแยะ
ไป ขอน้ำไปซดได้ไหม
โอ้โห
อืมซดน้ำนะ
นี่เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเอา
เนื้อมันเน้นเน้นน้ำอะไรเงี้ย
ผักชีฝรั่งให้เลย
หยดย้อยแน่นอน
ให้แบบล้มอย่างเงี้ยเลยแดกอะ
โอ้ย
โอ้เร็ว
เยอะแยะเอามือ
พอพอ
เท่าไหร่นี่เน้นเบียร์ว่ะบอม
เดี๋ยวดิ
พอ
เดี๋ยวดิเนี่ยเดี๋ยวยังร้อยอยู่เลยเนี่ยเดี๋ยวดิเดี๋ยว
เอาชิมดิเพื่อนเอา กินไก่โชว์เอา
นะฮะปอดพองแล้วบ้างปากอ่ะ
เอาตี เอาพี่อะพี่ยิ้มเป็นกุ๊ก
อืมเอาเลยเลยเลย
ลองพี่ลองเอาไม่มี
พี่ชิมไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ตักให้พี่บอมเนื้อของเราค่อยนู้น
ใครชิมไอ้ตี ก็รู้แล้วก็ลองเลยลองกินไก่
เนาะ
ลองเนื้อ
เฮ้ยพี่เอากระมังหนูไปดีกว่า
มีใครลองลองเองมา
อ่ะกำมังกำมังหนู
เออกระมังหนู
อ่ะ
เขินเขินกันเหรอเขินอุ๊ย
เนี่ยหนูเอามาสองอัน
โอ้นั่นนะ
เขินอดทางนั้นอะ เป่ากันเพื่อน
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไม่เอา อย่ากินน้อยกินมากกับเมามาก
หืม
เทมาก
อื้อหือ
เมามากจะตักมากพองั้นอะไปเลย พอ
อื้อหือ
มันมันขึ้นเยอะตอนมันทิ้ง
หืม เจ๋วนะบอม ได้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  ทำมาตูมตาม
โอ้โหแล้วพี่แจ็คอะพี่แจ็คก็กินได้มั้ง ไม่เอานะ
โอเคเท่านี้แหละเพื่อนจบ สุดจัดชุ่มคอ อือหือยั่วๆกันไป
ต้มไก่ต้องมีน้ำแก๊กฮวย
กิน กินวันนี้พรุ่งนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เดี๋ยวน้ำเก๊กฮวย หมดไปแล้วหกเอามาอีก
โอ้โหตีแล้วให้พี่เอา
ประมาณนี้เดี๋ยวมีอีก
เอาถ้วย
เบอร์
โอเค ไปแล้วครับโอ้แจ๋วเลยบอมเนาะ
ตักน้ำก่อน
ยั่วๆเลยนี่ หอมฉุยเลย
อืม